หลักไวยากรณ์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่หนึ่งข้อหก คำต่อท้ายชื่อหรือนามสกุล คำต่อท้ายชื่อหรือนามสกุล ซัง ซัง แปลว่าคุณ เป็นคำที่มีความสุภาพใช้ได้ทั่วไป เป็นการให้เกียรติคู่สนทนา ใช้กับคนที่ไม่สนิทหรือสนิทกันก็ใช้ได้ หรือคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก ตัวอย่าง โอกาซัง โอกาซัง หมายถึงแม่ โอนี่ซัง โอนี่ซัง หมายถึงพี่ชาย หรือว่าจะใช้ต่อท้ายชื่อหรือนามสกุล ยามาดะซัง ยามาดะซัง คุณยามาดะ คำต่อมานะคะ จัง จัง นิยมใช้ต่อท้ายเวลาเรียกผู้หญิงหรือเด็กผู้หญิงที่มีอายุเท่ากันหรือว่าน้อยกว่า แล้วก็เพื่อนผู้หญิงที่สนิท คนในครอบครัว ใช้ต่อท้ายชื่อจริงของคนคนนั้นได้เลย แล้วก็จะไม่ใช้กับคนที่ไม่สนิทนะคะ ตัวอย่าง โอเน่จัง โอเน่จัง หมายถึงพี่สาว หรือว่าต่อท้ายชื่อเด็กผู้หญิงก็จะเป็น มารุโกะจัง มารุโกะจัง หนูน้อยมารุโกะ คำต่อท้ายชื่อหรือนามสกุลคำสุดท้ายนะคะ คำว่า คุง คุง นิยมใช้ต่อท้ายเวลาเรียกผู้ชายหรือเด็กผู้ชายที่มีอายุเท่ากันหรือว่าน้อยกว่า แล้วก็เพื่อนผู้ชาย ใช้ต่อท้ายชื่อจริงของคนคนนั้นได้เลย มาดูตัวอย่างที่เป็นชื่อคนกันนะคะ ทันจิโร่คุง อิโนสุเกะคุง เซนิสึคุง